สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผมก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันในซีรีส์ปั้นไอดีสายฟรีกันเป็น อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ปิดรอบโคลาโบนะครับผมก็เวลาที่ผมอัดก็ เก้าโมง ครึ่งกว่าๆแล้วนะครับ ก็จะ เก้าโมงสี่สิบ แล้วนะ เพราะว่าสังเกตได้จากตรงนี้นะครับ อ่าริวซุยเหลืออีก ยี่สิบสอง นาทีนะครับ ก็จะเป็นการปิด จบรอบโคลาโบ Doctor Stone แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งก็อ่า เดี๋ยวเรามา อำลาโคลาโบนี้กันดีกว่านะ ก็เหลือ ยี่สิบสอง นาที สิบสี่ วินะครับ เซิร์ฟก็จะปิดแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะมา อ่า ไอ้ที่นี่ผมเคลียร์ quest แล้วก็ฟาร์มด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เพื่อ อ่าเอาคะแนนพาร์ทไปสุ่มนะครับ แล้วก็ เคลียร์ด่านนั่นเองนะ เพราะว่าด่านโคลาโบไปแล้วก็จะ ไม่มีด่านฟาร์มเวลแล้วนั่นเองนะครับ ผมก็เลยรีบมาเล่นก่อนนะ โอเคปะ เราไปตะลุย ริวซุยก่อนที่จะ อำลากัน ก่อนที่จะจากกันนะครับ แล้วก็เป็น Ranger เดือนหน้านะ เป็นธาตุแสงนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นตัวโหดหรือเปล่า ซึ่งเซิร์ฟจะเปิด อ่า หกโมงเย็นนะครับ ไม่รู้ว่าจะเลื่อนหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเลื่อนมั้งครับ เพราะว่า อ่า แต่ว่าปกติรอบปกติส่วนใหญ่ผมคิดว่ามันจะเลื่อนนะ เผลอๆอาจจะไปเปิดสองทุ่มเลยก็ได้นะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะเลื่อนหรือเปล่า แต่ถ้าไม่เลื่อนก็จะดีสำหรับ คนที่ ไอดีเยอะๆแบบผมนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟาร์มไม่ทันนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก โอเค อำลา ถือว่าเป็นการอำลาที่ดีนะครับ โอเค ผมกดออกเลยแล้วกันนะ อย่างน้อยก็ได้ปกคลิปแล้วนะครับ โอเค ตีอีกสองรอบเอาเพชรกิวแล้วกันนะครับ แล้วก็ไป ลุ้น อ่า ห้องทดลองกันดีกว่านะครับ ห้องทดลอง ไอดีนี้ผม น่าจะรีไปแล้ว เราก็ โอ้โห กดออกก่อนได้แค่ห้าร้อยด้วยนะครับ ทำไม งั้นต้องตีให้ได้เปอร์เซ็นต์สักนิดนึง โอเค ก็ อ่า ห้องทดลอง ไอดีนี้ผมรีไปแล้วนะ ได้เป็นกระดานขนนกได้เป็นขนนกล้วนเลยนะครับ แล้วก็ อ่า กระดานแร่น่าจะเป็นกบดำนะครับ เป็นแร่เขียวด้วยนะ ใช่ไหม ใช่ครับ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ หรือว่าสี่ทุ่มวันนี้ อ่า ห้องทดลองห้องหลอมน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะ แต่ว่า ของอย่างอื่นเนี่ย สี่ทุ่มคืนนี้นะครับ ก็อย่าลืมมารับตารางล็อกอินกันนะ เพราะว่า อ่า ตารางล็อกอินก็จะ ถ้าเรารับสี่ทุ่มคืนนี้นะครับ มันก็จะรันเป็นวันที่สองในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะ ก็ เราก็จะได้ล็อกอินไวกว่าคนอื่นนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าล็อกอิน แต่ผมคิดว่าเดือนหน้าอาจจะเงียบๆนะ ไม่น่าจะมีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษนอกจาก อีเวนต์ดาวตกนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้ามีอีเวนต์อ่าร้านค้าแลกเปลี่ยนมาผมก็จะกราบขอบคุณอย่างมากเลยนะ เพราะว่า ไอ ดี บาง ไอ ดี ผมต้องการหินแร่นะครับ เพราะว่าบาง ไอ ดี ผมไม่ได้ฟาร์มนะเราก็อยากจะทำ Ranger ให้เป็นเก้าดาวเองนะครับ ก็เลยต้องการประมาณนึง แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรนะ ก็น่าจะมี Ranger Token ตัวใหม่นะครับ ซึ่งก็รอดูประกาศเกมนะ ก่อนเซิร์ฟเปิดประมาณชั่วโมงก็อาจจะมาละ แล้วก็เดือนหน้าจะมีอีเวนต์ดาวตกนะครับ แน่ๆเลยอย่างหนึ่งกดเข้า โอเค กดไม่ค่อยติดนะครับ ก็จะมีอีเวนต์ดาวตกเนี่ยอย่างหนึ่งแล้วก็ จะมี อีเวนต์อื่นเพิ่มเติมไหมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมก็ ไม่ได้รู้กำหนดการอะไรเป็นพิเศษนะ ไม่มีบอกเลยนะครับ ก็ รอลุ้นหลังอัปเดตแล้วกันนะ โอเค ต่อไปครับ ก็ตอนนี้เหลืออีกสิบแปดนาทีก่อนเซิร์ฟปิดนะ จะทำอะไรต้องรีบทำนะครับ ซึ่งผมฟาร์มเสร็จไปแค่ไม่กี่ ไอ ดี เองนะ เดี๋ยวค่อยฟาร์มหลังเซิร์ฟเปิดนะครับ ไม่ได้รีบ ไม่รู้ว่า อ่า ไม่รู้ว่า quest รายวันมันจะรีด้วยหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะรีนะ เพราะฉะนั้น ไอ ดี ไหนที่ฟาร์มไปแล้วก็ต้องมาเก็บ quest รายวันใหม่อยู่ดีอะผมคิดว่านะ โอเค พี วี พี กันดีกว่านะครับ ไอดีนี้ก็อยู่ที่ทองสอง ก็ถ้าแสงเดือนหน้าก็ ไม่รู้ว่าจะโหด มากหรือเปล่า แต่ว่าถ้าโหดก็ ต้องล่า แต่ว่าเมื่อวานผมเปิดกาชาไปใช่ไหมห้าสิบใบนะ ก็ เหลืออยู่หกเก้านะครับ เดี๋ยวก็คงหาเพิ่มเติมได้แหละ ไม่ได้รีบขนาดนั้นนะ มีอะไรเป็นพิเศษไหมอ๋อเมื่อวานนะ เมื่อวานผมว่าผมจะเปิดคะแนน F นะครับ แต่ว่าไม่ได้เปิดนะ ผมไปย้อนดูคลิปตัวเองอยู่นะครับ โอเค เปิดกันหน่อยแล้วกันนะ สักสองรอบครับ โอเค รอบแรกผ่านไป ขอตัวที่มัน โอ้โห ผีจีน อันนี้เท่เลยนะ ผมชอบนะครับ โมเดลเท่ดี โอเค พี วี พี กันดีกว่านะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ทีมนี้ไม่ตีครับ หรือว่าทีมไหนไม่มีการบินแล้วเราจะซัดเลยดี โอ้แต่ว่าเขาก็ตึงอ่ะ วันนี้เพิ่งเป็นวันพุธเองนะ อันนี้มีการบินนะครับ ผมว่า ไอ ดี ผมจะไปเพชรสองมันอาจจะยังยากอยู่ เพราะว่า ด้วยอายุ ไอ ดี นะครับ แล้วก็ตัว Ranger นะ ไม่ได้สู้คนที่ เขาเล่นมาอย่างน้อยปีนึงเนี่ย ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ โอเค ไอดีนี้ มีบินอ่ะ ผมไม่อยากตีเท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้ก็เก้าดาวล้วนเลยนะ อันนี้มีม็อบไม่ตีนะครับ ม็อบมีรอบสังหาร อันนี้มีการบิน รีจนแก่เลยมั้งครับผมว่านะ โอ้ อ่า เกียร์เขาแน่นด้วยนะครับ ไม่ตี ที่ไม่มีการบินอ่ะ จะได้ตีไหมวันนี้ รีอยู่นั่นน่ะ โอ้โห นี่ก็เกียร์แน่นตับเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเราได้สกิดป้อมเขา ผมว่าน่าจะไหว แต่ตัวเขาโหดอะ เราก็เกียร์โหดเลยนะ อือหือ แน่นตับนะครับ มาลองดู let's go ครับ ไม่งั้นก็ไม่ได้ตีแล้วแหละ ถ้าไม่ตีนะ ไปกันเลยครับ สำหรับตาแรกนะครับ นี่นะ ไม่ไหวอย่างที่คิดนะครับ ไม่ไหวอย่าง อ๋อ ถูกแล้วนะครับ ก็ต้องหวังให้ตัวบินได้ตีป้อมนะ ขอพัดเลยละกันนะครับ อัดแล้วก็แช่ แล้วก็อัดป้อมไปเลย ตัวบิน สวยครับ ก็ต้องเล่นแผนการนี้แล้วแหละนะ ถ้าอยากชนะนะครับ ต้องยัดป้อมอย่างเดียว ยิ่งถ้าใครเลเวลน้อยๆนี่ ได้ยัดป้อมนี่ก็ถือว่าอาจจะชนะได้เลยนะครับ โอเค ทีมนี้ไม่มีการบินแต่ว่าเรนเจอร์ก็ค่อนข้างโหด ลูเดียสสองตัวเลยนะครับ เอาเรื่องนะ ซึ่งถามว่าเล่นได้ไหมผมก็ว่าเล่น ขออภัยครับ ขออภัย อ่า ผมถ้าถามว่ามันเล่นได้ไหมผมก็คิดว่าเล่นได้นะสำหรับลูเดียสสองตัวนะ เพราะว่า อ่า ยังไงอะ มันเป็นคอมหยุดห้านะครับ เป็นคอมหยุดห้าแล้วก็เป็นตัว damage ที่ยังโหดอยู่นะสำหรับผมนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถเล่นได้ เพราะฉะนั้นก็แนะนำใครมีก็แนะนำเล่นได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าผมจะไม่ไหวแล้วพัดก่อนเลยแล้วกัน อัดป้อมไปเลยครับ ก็ต้องหวังพึ่งตัวบินนะ ให้ไปตีป้อมนะครับ ถ้าไม่ติดออก skill เยอะก็อาจจะได้ แต่ว่าเขากดโล่มาอย่างนี้ ผมก็ต้องโฟกัสหน้าป้อมผมแล้วแหละ กดโล่เลยแล้วกันนะครับ โอเค กลับไป เกือบแย่นะครับ ก็ได้อยู่ ไม่ได้แย่นะครับ ไปกันต่อครับ อุ้ยตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ ไอ ดี นี้นะครับ ตัวเก่าค่อนข้างเยอะนะ อุ้ยธาตุไฟ เนี่ยผม ตอนที่ผมเล่นนะ ผมเล่นตอนนั้นช่วงนั้นผมเล่นประมาณสาม สามสี่ ไอ ดี นี่แหละนะครับ เปิดเอลซ่าไม่ออกสัก ไอ ดี คือแบบดวงแบบอย่างหมานะครับ ทีมนี้เขามีการบินด้วยนะ โอ้โห ปล่อย ขี้แรงขี้ อ่า เอลิสด้วยนะครับ ลองดูแล้วกัน let's go ครับ เพราะว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะมีอายุงานเก่ากว่านะครับ ตัวผมก็ค่อนข้างที่จะใหม่กว่าก็อาจจะไหว แต่ถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไร ผมยอมรับความพ่ายแพ้ แต่ถ้าไหวก็ดีนะ แต่ว่าเขามีการบินอะ ภาคพื้นก็อาจจะไม่ไหวด้วย ยัดก่อนเลยละกันนะ โอ้โห เอาเรื่องจัดนะครับบอทเกินไป ไม่ไหวนะครับ โอเคแพ้แล้ว โอเคครับ มาต่อกันที่ทีมนี้นะ ก็ ได้ไหม ไม่รู้ กันบินมีด้วย แต่ไม่มีตาเชื้อสกิล ก็รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองแล้วนะครับ อีกสักตาแล้วกันนะ อีกสักตาสองตานะครับ ก่อนจากกันสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเย็นนี้ไม่รู้ว่าจะมีคลิปเปิดกาชาหรือเปล่านะครับ ก็ รอดูนะ ถ้าลงก็มี แต่ถ้าไม่ลงก็ อาจจะไปเปิดพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ประมาณ สิบโมงหรือ สิบเอ็ดโมงผมจะอัด แต่จะลงกี่โมงก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็คงลงวันนี้แหละนะ โอ้โห ติดซัมมอนนะครับ พัดคืนด้วย เรียบร้อย จบแล้ว เรียบร้อยครับ โอเค ไม่ไหวนะ ใส่มืดเก่าของโหดแล้วกันนะ ผมจะได้เปิดนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะ ก็อีกสิบนาทีเซิร์ฟก็จะปิดแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเล่นในทีอื่นด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้คงมีประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ